ได้ใช้ M1 ครับ ให้เช่าครับเนี่ย นี่3ตัวครับตัวที่3นี่เป็นทรงที่เพลงร็อกเขาเล่นกันครับ แฉกๆนะครับ ซ่อมยังไม่เสร็จครับเสร็จนี่แล้ว เฟกครับผม ของบอสอย่างดีครับ บอส AS1 หรือว่าซูมครับ รุ่นแรกสุด เละเป็นเละตอนเรามาตอนนี้ซ่อมดีแล้วครับ ขายหรือเช่านะครับ สนใจทักมาครับ จ่าใจ M1 ก็ได้ครับหรือจะ 0918286902 หรือ 0987961027 นะครับผม ทุกอย่างครับซุง พิน แคนครับ ครุฑฟุต ฟุตลุย นี่ครับ ใช้คอกนะครับ ตัวแรงตัวนี้ก็คอกไอ้ไข่ครับ เสียงนี่หายห่วงครับ รับประกันฝีมือดนตรี10 ปีประกันครับ ไม่ดีไม่เอาตังค์